ดรดาราทำไมดาราดังๆไทยไม่เห็นออกมาคอเอาช่วยชาติเหมือนประเทศอื่นมันกลัวพวกเสื้อส้มด่า การคอเอาช่วยชาติเนี่ยมันเป็นการช่วยชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ มันจะมีแต่ดารารุ่นแก่ๆเก่าๆอย่างพี่ม้าอย่างพี่นกอะไรพวกนี้เท่านั้นแหละที่ออกมาคอเอาอย่างพี่ๆหลายคนที่เขากล้าหาญดาราส่วนใหญ่เกิดใหม่ๆส่วนใหญ่เป็นเจนซีมันกลัวเพื่อนมันด่าอีพวกนี้เกาะเพื่อนแดกอีพวกนี้เกาะเพื่อนแดกโกงเพื่อนแดกอวดผัวอวดเพื่อนอวดอะไรต่างๆหาแดกแล้วก็เสียตัวเป็นรายวันอีพวกนี้เนี่ยอีดาราเจนใหม่ใครอยากจะไฟกับกูมึงไฟมาเลยนะอีพวกดาราเสื้อส้มอีพวกนี้เนี่ยเปลี่ยนผัวเป็นว่าเล่นเดี๋ยวผัวเป็นนักร้องเดี๋ยวผัวเป็นดาราเดี๋ยวผัวเป็นนักดนตรีเดี๋ยวผัวเป็นเสี่ยเดี๋ยวก็เป็นพริตตี้เดี๋ยวก็เป็นนั่นเป็นนี่อีดาราพวกนี้ส่วนใหญ่จะไม่คอเอาช่วยประเทศชาติส่วนใหญ่จะคอเอาช่วยพิธาอยากได้พิธาเป็นผัว โอเคนะคะจบข่าวนะคะตอบชัดๆนะคะมันอาจจะแรงนิดนึงอาจจะรับไม่ได้แต่ตอบชัดๆเลยโอเคนะคะตามนั้นละค่ะ กูไม่ได้พูดนะพอดีผีเจาะปากกูพูดออกไปเมื่อกี้อะทั้งหมดเป็นการแสดงใครถือสากูจะฟ้องเมื่อกี้กูไม่ได้พูดเมื่อกี้ผีเจาะปากให้กูพูดโอเคนะทั้งหมดเป็นการแสดงนะผีเจาะปากให้พูดออกไปขอโทษนะถ้าเกิดใครจะถือสากูจะฟ้องแต่ถ้าเกิดมึงด่ากูกูจะฟาดมึงกลับมึงแสดงตัวมาเลย ก็จริงอ่ะอีเหี้ย ทีเรื่องส่วนตัวจะฉีดวัคซีนนู่นนี่นั่นอีควายสรุปแล้ววัคซีนที่มึงเรียกร้องอยากจะฉีดคือวัคซีนที่อเมริกาแม่งฉีดอเมริกันแม่งฉีดชิบหายไหมล่ะอีสองผัวเมียที่โดนตำรวจจับตอนนี้ที่ไปโกงเพื่อนก็เหมือนกันอีเหี้ยแม่งไปฉีดวัคซีนที่อเมริกาเป็นยังไงละมึงทั้งพ่อทั้งลูกเป็นยังไงละมึงชิบหายเลยวัคซีนที่มึงฉีดอัยการของประเทศอเมริกาบอกว่าเป็นวัคซีนที่ไม่ประสบความสำเร็จและเป็นวัคซีนห่วยแตกเป็นวัคซีนที่ฉีดแล้วไม่สามารถกันโควิดได้บาปกรรมนักหนาพวกมึงอ่ะอีกระเทยเจ้าของเวทีนางงามก็เหมือนกันอีตอนที่มึงป่วยเป็นโควิดแดกเข้าไปโรงพยาบาลด่าจับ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 เรียกร้องเก่าเอาจับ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 อยากฉีดวัคซีนไฟเซอร์แต่พอไปถึงเวลาปุ๊บพอเข้าไปปุ๊บมึงก็รอดตุยด้วยการที่ฉีดวัคซีนจีนฉีดวัคซีนที่ประเทศไทยนำเข้าฉีดวัคซีนของที่นะคะประเทศไทยนำเข้าฉีดวัคซีนที่มีในประเทศไทยแล้วเราเหมาะกับ ดี เอ็น เอ ของประเทศไทย ดี เอ็น เอ ของคนไทยเป็นยังไงล่ะมึงไอคนที่ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ของอเมริกาตายหาไปครึ่งโลกแล้วขณะเดียวกันอีกระเทยเจ้าของนางงามปัจจุบันนี้เป็นยังไงแหมมึงโดนแหกเป็นยังไงล่ะมึงจนเลยเป็นโดนแหกไปเลยเขาเรียกว่าบาปกรรม นะคะทุกคนมีคำถามบอกว่ามีคำสั่งให้หยุดยิงอีกแล้วจริงไหมคะไม่มีค่ะไม่จริง ไม่จริงค่ะ เออตอนนี้มันยังไม่ทันข้ามคืน แล้วเวลานี้ประมาณตีหนึ่งตีสองตีสามกำลังตะลึงตะลึงมึงไม่มีใครกล้าไปสั่งหรอกค่ะ ถ้าใครกล้าสั่งก็คงจะโดนคลิปแชร์ออกมาทั้งผัวทั้งเมียนะคะ เพราะฉะนั้นไม่มีใครกล้าสั่งหรอกค่ะ คุณพี่เลิกเสพโซเชียลที่มันไม่เป็นความจริงแล้วเลิกเสพโซเชียลที่มันไม่มีที่มาที่ไป เลิกเสพโซเชียลที่ไม่ใช่ดร.มัลลิกานะคะ เวลาเราจะเสพโซเชียลคุณพี่ต้องดูว่าคนพูดเป็นใคร ไม่ใช่ว่าแม่งแปะแผ่นกระดานแล้วก็ตะแลงแตงแตงตะแลงแตงแตงตะแลงแตงเสร็จแล้วไม่มีที่มาที่ไปของข้อมูลแล้วคุณพี่จะเชื่อหมดทุกอย่าง คุณพี่ดูด้วยกูชื่อดร.มัลลิกามึงกูพูดเนี่ยจนเปียกปากเปียกแฉะมึงยังไม่เชื่อ แล้ว อีกะโหลกกะลาหาเหวหาอะไรก็ไม่รู้ไม่มีสกุลลุนชื่อ มึงเสือกไปเชื่อ มึงเลิกเป็นพลเมืองที่เชื่ออะไรได้ง่ายๆเสียแล้ว คือมึงเลิกเป็นพลเมืองที่เชื่อหาอะไรง่ายๆสักที กุ๊กประดูผิวบอกว่าดรครับ สอบถามหน่อยครับ เราจะเอายังไงกับเขมรตอนนี้เอาอีนี่เขาก็ลบกันอยู่ดิตะลึงมึงตะลึงมึงเดี๋ยวมึงเอายังไงล่ะอีนี่มึงไปอยู่ไหนมาเขาลบกันกันจะจะจบนับศพทหารอยู่เนี่ยเอออีนี่เขาก็ตะลึงมึงตะลุยบุยตะลุยบุยกันอยู่เนี่ยอีนี่เขาตะลุยบุยกันอยู่ เออแล้วกูก็ไม่ใช่นายกรัฐมนตรีมึงจะได้มาถามกูว่าเอายังไงอีนี่แล้วกูเอายังไงแล้วเขาจะเอากับกูไหมล่ะก็ไม่เออมึงกันเนาะ กูก็เล่าข่าวให้มึงฟังได้แค่นั้นแหละกูไม่ใช่นายกอีนี่ก็เนาะเออ อ่ะเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะ ต้องชื่นชมกระทรวงการต่างประเทศนะ กระทรวงการต่างประเทศยุคปัจจุบันนี้โดยรัฐมนตรีสีหศักดิ์พวงเกตแก้วอ่ะเขาเนี่ย active ถึงพริกถึงขิงถึงคนถึงพริกถึงข่ามากต้องปรบมือให้แกจริงไม่ว่าจะเป็นเวทีสหประชาชาติไม่ว่าจะเป็นเวทีออตโตวาไม่ว่าจะเป็นเวทีเกี่ยวกับการเรียกทูตมาแจงย้ำว่าประเทศไทยปฏิบัติทางการทหารเนี่ยจนกว่ากัมพูชาจะเปลี่ยนจุดยืนในเรื่องเกี่ยวกับการลุกลานประเทศอื่นประเทศเล็กๆเสือกมีอำนาจวาสนามานั่งมานั่งเล็กลุกลานประเทศใหญ่ๆอย่างประเทศไทยอีกระจอกเอ้ย เอ่อประโยคคำว่าอีกระจอกเอ้ยเนี่ยดร.มัลลิกาเป็นคนพูดเองนะคะไม่เกี่ยวกับรัฐมนตรีกตเขาไม่ได้พูดกูพูดเองรัฐมนตรีต่างประเทศไม่ได้พูด คำสร้อยคำแสงทั้งหลายที่ดร.มัลลิกาพูดกูรับผิดชอบเองกูพูดเองอือประเทศเขมรอีกระจอกเอ้ย อีมาลีจากประเทศกัมพูชา อีเหี้ยโกหกอีกละ หาว่าประเทศไทยไปล้ำเขตแดนนู่นนี่นั่นประเทศไทยเปิดฉากยิงก่อน กองทัพไทยก็เลยเปิดว่าของกูตุยไปสองส่วนอีกัมพูชาไม่กล้าบอกว่าตุยไปร้อยหนึ่ง กัมพูชามันไม่ยอมรับมันมีธรรมเนียมไม่เก็บศพทหารกัมพูชาที่มาเหมือนเหมือนตัดขาดจากครอบครัวตัดขาดจากโลก ตัดขาดเสร็จแล้วก็ตุยฟรีแล้วก็ไม่มีการทำพิธีอะไรต่างๆเหมือนที่ประเทศไทยทำไม่มีธงชาติคลุมอะไรต่างๆไม่มี ได้ข่าวมานะว่า กองกำลังบูรพาเนี่ยกองทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยแม่ทัพภาคที่หนึ่งเขาลงลุยเองเลยนะยึดบ้านหนองยาแก้ว เขายึดพื้นที่แล้วเรียบร้อยตอนนี้ ยังไม่มีครับยังไม่มีภาพเผยแพร่ แต่ว่าข่าวรายงานแบบนั้น
Uh, organizing committee. Well, uh, actually, the conflict between uh, Cambodia and Thai is not the first time uh, back into history.
หัวหน้าคณะนักกีฬากัมพูชามาแข่งซีเกมที่ประเทศไทยซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเขาก็ถูกนักข่าวประเทศไทยสัมภาษณ์ว่าคุณเป็นกังวลอะไรไหมเอ่อในฐานะที่ประเทศไทยเรากำลังมีปัญหากันระหว่างชายแดนและพวกเธอเป็นนักกีฬาไทยมาประมาณร้อยคนเนี่ยเอ่อนักกีฬากัมพูชามาอยู่ที่ประเทศไทยจะต้องมาแข่งประมาณร้อยคนน่ะแล้วพวกเธอเป็นยังไงซึ่งจริงๆแล้วประเทศไทยอ่ะทั้งผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยเองแล้วก็ทั้งรัฐบาลไทยเนี่ยเราก็นะคะต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดีเพราะในฐานะเราเป็นเจ้าภาพซีเกมใครก็ตามแต่นะคะบรรดาพวกนักกีฬาเขาไม่ได้เกี่ยวกับสถานการณ์รวมทั้งแรงงานประเทศเขมรที่อยู่ในประเทศไทยเขาก็ไม่ได้เกี่ยวกับสถานการณ์เพราะฉะนั้นเราอย่าไปทำอะไรที่มันเป็นลักษณะจะทำให้เราถูกตำหนิเอาได้ เรื่องทหารเรื่องชายแดนให้เป็นเรื่องของทางกองทัพเขาจัดการไปนะคะแต่เรื่องที่เกี่ยวกับว่าการปฏิสัมพันธ์กับ คนเขมรในเมืองไทยก็ดีนักกีฬาเขมรในเมืองไทยก็ดีหรือใดๆนะคะเราอย่าเอาอคติที่มีต่อ ผู้นำชาติเนี่ยนะคะมาลงกับ พลเมืองที่เขาอาจจะอยู่ในประเทศไทยเราไม่ควรทำอย่างนั้นนะคะดิฉันแนะนำก่อนนะคะอ่ะแล้วก็ทางหัวหน้าคณะนักกีฬากัมพูชาเขาก็บอกว่าเขาก็คาดว่าประเทศไทยอ่ะจะต้อนรับพวกเขาอย่างอบอุ่นนะคะหวังอย่างยิ่งว่านะคะกีฬาจะเป็นสะพานเชื่อมความสัมพันธ์ความจริงแล้วความขัดแย้งระหว่างกัมพูชากับประเทศไทยมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่หรอกนะในประวัติศาสตร์เนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็เจออยู่เป็นประจำแต่ขณะเดียวกันเนี่ยตอนสมัยที่มีซีเกมที่เกิดขึ้นที่ประเทศกัมพูชาเนี่ยกัมพูชาเป็นเจ้าภาพเนี่ย ทางเขาเนี่ยตอนนั้นเราก็มีปัญหากันเหมือนกันแต่ทางเขาเนี่ยนักกีฬาไทยไปเขาก็ดูแลอย่างดีเหมือนกันเขาก็เชื่อมั่นว่าประเทศไทยอ่ะก็จะดูแลต้อนรับขับสู้นักกีฬาเขาเป็นอย่างดีไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเขาก็พูดประมาณนี้อันนี้เขาก็พูดดีนะในฐานะหัวหน้าคณะนักกีฬากัมพูชาหนานช็อกอีซาวแต่ว่าคำพูดประมาณนี้กูไม่แน่ใจว่า นายกรัฐมนตรีอีฮุนมาเน็ตกับอีฮุนเซนเนี่ยมันอนุมัติมาให้พูดหรือเปล่ากูก็ไม่รู้อ่ะเออแต่ว่ากีฬาเนี่ยมันเป็นเรื่องสากลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีสิทธิ์ในการที่จะมาแข่งเพราะว่า ซีเกมเราเป็นเจ้าภาพเราต้องทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพอย่างดีถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะเป็นเจ้าภาพอย่าง กระพ้องกระแพงประหล่องประแหลงดองแดงดองแดง ประหล่องประแหลงดองแดงดองแดงกันตั้งแต่คือ ป้ายกีฬาทำไมใส่ ใส่หน้ารองนายกกับใส่หน้ารัฐมนตรีกูก็งงอีรัฐมนตรีคนนี้มันทำงานไม่เป็นจริงๆ อีรัฐมนตรีท่องเที่ยวกีฬาอีรัฐมนตรีทำงานไม่เป็นอีนี่กระดก ประดกประเดือด ประดกประเดือดเพอเจออีรัฐมนตรีท่องเที่ยวกีฬานี่มันแบบ ไม่มืออาชีพ